สวัสดีค่ะ ยิ่งใหญ่อลังการขึ้นทุกวันเลยนะคะสำหรับ Neolution E-Sport Stadium หลังจากที่เปิดตัวกันไปแล้วกับร้านเกมครบวงจรอุปกรณ์ทันสมัย ล่าสุดได้ต่อเติมให้ขยายใหญ่ยิ่งขึ้น โดยใช้ชื่อว่า Neolution E-Sport World ศูนย์ E-Sport ระดับ Top ห้า ของเอเชีย และใหญ่ที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ และได้เปิดตัวอย่างเป็นทางการในวันจันทร์ที่ สิบเก้า พฤศจิกายนที่ผ่านมา โดยมี พณท่านกร ทัพพะรังสี มาเป็นประธานในงานเปิดตัวศูนย์แห่งนี้ นอกจากนี้ยังมีการแข่งขัน e-sport สุดมัน เจ็ด วัน เจ็ด เกมเด็ด กับ เจ็ด พริตตี้ดัง ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ ถึงวันที่ หก พฤศจิกายน สำหรับเกมที่จะแข่ง เจ็ด เกมนั้นได้แก่ X-Shot Counter Strike Online Special Force แอล แอล HoN Point Blank Dota สอง วันนี้มี่ก็เอาข่าวมาฝากนะคะ แล้วเจอกันวันพรุ่งนี้ค่ะ ส่วนวันนี้มี่ขอรีบกลับไปดูแลเงาก่อนนะคะ บ๊ายบาย